BNB พี่ MC บอกว่ายังนับเป็น LL1 อยู่ไหม เหมือนค่าแก๊สไม่ค่อยปรับลงเท่าไหร่ ตัว Binance Smart Chain เนี่ยพี่ มันเป็น Layer 1 แต่ถามว่าตัว Binance Smart Chain น่ะ มี Layer 2 ไหม มีชื่อ opBNB เดี๋ยวลองหาให้ดู คือโครงสร้างของ Binance Smart Chain อ่ะไม่ต้องคิดอะไรมากเลยพี่ ตัวโครงสร้างมันอ่ะ คล้ายๆ Ethereum อ่ะ ต้องบอก พูดตามคำพูดของอาจารย์ปุงนะ เขาบอกว่า BNB เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ถึงกับเป็นผู้นำ แต่เขาตามทุกสถานการณ์ เรียกว่าสามารถที่จะเก็บเกี่ยวประโยชน์ได้ในทุกสถานการณ์ละกัน นี่ อันนี้ Layer 2 จริงๆ น่าจะมีหลายตัวนะ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ ผมคิดว่าน่าจะโดดเด่นที่สุดละกัน ชื่อว่า opBNB ผมเข้าใจว่ามันน่าจะมาจากการเอาตัว Optimism มาทำเป็น Layer 2 เนอะโครงสร้างโค้ดเนี่ยน่าจะ fork มาจาก Optimism นะครับ เข้าไปดูได้ ว่า performance ของมันเป็นยังไงเนาะ ตัว Mainnet ก็ไลฟ์แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือตัว chain เนี้ย ผมเห็นนะเกมเยอะมาก เกมดีๆเนี่ยอยู่บน chain นี้ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมคิดว่าตอนที่ตลาดมัน bull run จริงๆอ่ะ altcoin party มันมาจริงๆอ่ะผมคิดว่าไอตัว chain เนี้ยเกมอ่ะน่าจะอยู่บน chain นี้เยอะ แต่ว่าเดี๋ยวมารอดูกันอีกทีนึงเนาะ Optimize Layer 2 Solution นะครับdeliver ตัว low fee เนาะแล้วก็ high throughput ก็ลองดูใครสนใจนะครับ นี่ 4,000 เลยนะ transaction ต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ค่าแก๊สถูกมาก พี่ดูดิ แบบนี้เรียกว่าไม่มีค่าแก๊สเลยนะ กี่บาทอะ แบบเนี้ย ถูกมาก 0.001 นะ มี Trading DApp เหรอ เนี่ยพวกนี้คือเกมใช่ไหม เกมไหมนี่ไงเกมขอโทษทีมี AI ด้วยส่วนใหญ่เป็นเกมนะพี่ที่อยู่บนเนี้ย เนี่ย Darknet เนี่ยพวกนี้เป็นเกมหมดเลย อันนี้เป็น resource ของพวก dev คำนวณยังไงเหรอ อ๋อ อันนี้ก็มีบอกอยู่ว่าคำนวณยังไง คำนวณค่าแก๊สประมาณนี้ อันนี้คือ L2 ไว้พี่ มี solution อะไรบ้าง tokenization ต่างๆ สามารถสร้างเหรียญได้นี่ มีแพลตฟอร์มให้ คนที่แบบอยากมาสร้างเหรียญบนนี้ได้สร้างเหรียญง่ายๆเนาะ นี่ทำ payment ด้วย พวก payment นะพี่อีกหน่อยนึงอ่ะจะไปอยู่บน layer 2 กัน เราลองเป็น company ที่อยากจะ tokenize สิ ทำยังไง เนี่ย SME ใช่ป่ะ issue เหรียญออกมา แล้วก็ community ซื้ออย่างเงี้ยเหรอ โอเค เนี่ย step คือง่ายมากเลยพี่เนี่ย คุณ สร้างเนี่ยทุกอย่างมันแทบจะ spoil ให้คนแบบ สามารถมี point อ่ะสมมติ SME อยากสร้าง point อย่างเงี้ยแล้วอยู่บน Layer 2แล้ว point มันถูกมากอะพี่ พี่นึกออกป่ะมันถูกมากอะพี่แค่เหมือนหยอดค่าแก๊สให้กับ user ในแต่ละ wallet อะ สมมุติว่าหยอดไปสักคนละดอลอย่างเงี้ย แล้วค่าแก๊สมันเท่าไหร่ เมื่อกี้ 0.0001 ใช่ปะสมมุติถ้าเราหยอด wallet ให้เขา1ดอลนะเนี่ยเขาสามารถส่งหรือทำธุรกรรมได้1,000ครั้งเลยนะ ก็โอเคนะสมมุติว่าเราจะ ทำ point ทำอะไรก็ว่าไป โอเคใช้ได้